นี้ก่อนหลุดมาแล้วตัดลูกนี้ติดเซฟกันเลยฮะแล้วจังหวะสองตามซ้ำได้ไม่ได้ครับลิเวอร์พูลโดนแล้วครับหนีมาได้คอนซ่าหนีมาแล้วจ่ายเรียดมา ดาวินเขาคืนแม็กลิสเตอร์สตัดลูกนี้โอ้โห ตีเสมอ1-1จนได้ครับโอ้เปิดยัดทันทีโดนลินเลิฟเกนทิ้งออกมาลุยดิอาร์สจับยัดให้ดาวินนูนเยสเป็นจังหวะรอก่อนดาวินปัดลูกนี้ปัดได้ซาร่าทำจอจอแซงเลยครับ2-1ครับจังหวะยิงฉลับแล้วจังหวะ2อันโทนี่พลิกยิงลูกนี้โอ้ยตีเสมอได้2-2ครับเอาครับแมนแบดลี่ล้อมาก่อนครับแบดลี่คืนฮาวิเอเลียต เอเลียตซัดไกลฉลับโอ้โห 3-2ลิเวอร์พูลนำอีกครั้งหนึ่งครับดูตรงนี้ก่อนแมทโทเมเน่ ไหลให้แรดฟอร์ดยิงโอ้ย 3-3 โอ้โหตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งของทางแมนยูครับโดปล่อยให้เอเลียตเล่นตวัดโอ้แล้วโดนสวนแล้วครับโอกาสของทางลิเวอร์แมนยูสวนกานาโชพาขึ้นมาไหลให้อามัดเดียโลจังหวะยิงลูกนี้ชนเสาเข้าโอ้โหแมนยูนำ4-3ครับโอ้ถ้าแบบนี้แมนยูพลิกเข้ารอบเลยนะครับ